สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ รีสอร์ท PRIM'S COTTAGE รีสอร์ทนะคะ อยู่ที่เขาค้อนะคะ รีสอร์ทเป็นค่อนข้างส่วนตัวนะคะ มีห้องประมาณ สี่ถึงห้า ห้องนะคะ เท่านั้นที่เราเลือกนะคะจะเป็นโทนสีชมพูนะคะ ตกแต่งด้วยโทนสีชมพู แล้วก็ข้างบนจะเป็นโดมนะคะ บนที่นอนขึ้นไป ส่วนที่นอนนะคะจะตกแต่งด้วยหมอนสีชมพูทั้งหมดเป็นสีมินิมอลสีชมพูอ่าอันนี้ประตูทางเข้านะคะ ส่วนปลายเตียงนะคะ ปลายเตียงของจะเป็นที่นั่งนะคะ โซนถ่ายรูปมุมมุมโปรดของใครหลายๆคนนะคะ ที่มาที่นี่ถ่ายรูปสวยมากอ่าตรงปลายเท้านะคะ ก็จะเป็นทีวีเนาะ ตกแต่งด้วยดอกไม้ปลอม ก็มีที่นั่งนะคะ สำหรับกินข้าวนั่งผ่อนคลายนะคะ เราได้ราคาที่พักมาในราคาโปรโมชั่นนะคะ คืนละ สองพันสองร้อย ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ อากาศกำลังดีเลยช่วงนี้ อาหารนะคะ เมื่อกี้เขาพี่เจ้าของเขาแจ้งว่าสามารถทานได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ มีผลไม้สดด้วย มีสาลี่ มีแอปเปิ้ลนะคะ น้ำเปล่า เป๊ปซี่ ขนมต่างๆนะคะ มาม่า ส่วนโซนห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นแยกโซนแห้งกับโซนเปียกนะคะ นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ แนะนำให้มากัน ส่วนราคาห้องพักราคา สองพันสองร้อย นี่ยังไม่ได้รวมอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าเพิ่มท่านละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เห็นไหมมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ค่อนข้างส่วนตัวเนอะเงียบมาก แนะนำมาเลยค่ะที่ PRIM'S COTTAGE Khao Kho ค่ะ จบการรีวิวค่ะ สวัสดีค่ะ